กิจการบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบเก้า พร้อมคำอธิบาย โครงร่างงองูถูกชาวโรมันจับกุม บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบเก้า กิจการบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง เมื่อฝูงชนฟังเปาโลพูดมาถึงตอนนี้ก็ร้องเสียงดังว่ากำจัดคนเช่นนี้เสียจากแผ่นดิน เขาไม่ควรมีชีวิตอยู่ ข้อ ยี่สิบสาม ขณะที่พวกเขากำลังร้องตะโกน เหวี่ยงเสื้อผ้าทิ้งไป ซัดฝุ่นขึ้นไปในอากาศ ข้อ ยี่สิบสี่ นายพันจึงสั่งให้นำตัวเปาโลเข้าไปในค่ายทหาร สั่งให้โบยตีเพื่อไต่สวน จะได้แน่ใจถึงสาเหตุที่ฝูงชนร้องตะโกนใส่เปาโล ข้อ ยี่สิบห้า ครั้นเขาขึงเปาโลด้วยเชือกหนัง ท่านก็กล่าวกับนายร้อยซึ่งยืนอยู่ข้างๆว่า การเฆี่ยนคนที่เป็นชาวโรมันซึ่งไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดนั้น ถูกกฎหมายหรือ ข้อ ยี่สิบห้า คำอธิบายหนึ่ง อธิบายข้อความครั้นเขาขึงเปาโล หรือครั้นมัดตัวท่านเพื่อจะเฆี่ยนตีแล้ว ข้อ ยี่สิบห้า คำอธิบายสอง นี่เป็นสติปัญญาของเปาโลที่ใช้ความเป็นพลเมืองโรมันของท่านมาช่วยให้ตัวท่านพ้นจากการข่มเหง กิจการบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบหก เมื่อนายร้อยได้ยินจึงไปรายงานนายพันว่าคนนั้นเป็นชาวโรมันท่านจะทำอย่างไร ข้อ ยี่สิบเจ็ด นายพันจึงไปหาเปาโลแล้วกล่าวว่า จงบอกเรามาท่านเป็นชาวโรมันหรือ เปาโลกล่าวว่าใช่แล้ว ข้อ ยี่สิบแปด นายพันจึงตอบว่าเราต้องใช้เงินจำนวนมากกว่าจะได้เป็นพลเมืองโรมัน แต่เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพลเมืองโรมันโดยกำเนิด ข้อ ยี่สิบเก้า ดังนั้นพวกที่จะไต่สวนเปาโลจึงรีบผละไปทันที นายพันเองก็ตกใจกลัวที่ได้สั่งมัดท่านไว้ เมื่อได้ทราบว่าเปาโลเป็นชาวโรมัน